สวัสดี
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 ค่
นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
อยากจะถามเคล็ดลับมากเลยคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เสน่ห์อะไรถึงจะมัดใจสามีเด็กไว้ได้ขนาดนี้คะ
อ๋อ จริงๆก็ทุกคู่นะกว่ามันจะแบบว่า
ค่ะ
ได้มาเจอกันได้รู้จัก
มาเจอกัน
อืม
กันได้รักกัน
มันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาด้วยนะคะ
นี่เป็นพรหมลิขิตเนาะแม่เนาะ
แต่ว่า การเจอกันว่ายากแล้วนะแต่การที่จะครองรักอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อ่าจริง
ยิ่งยากกว่า
นี่แหละนะคะ
ค่ะแล้วเราต้องดูแลตัวเองยังไงไหมคะ
ตัวพี่เองก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันแบบว่าไม่ค่อย
ค่ะ
happy สักเท่าไหร่เพราะว่าเป็น
อืม
อืม
ช่วงวัยทอง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ก็มีการแบบห่างเหินกันเล็กๆนะ
อ่
อ๋อ
แต่สุดท้ายก็พี่ก็มีเคล็ดลับแล้วก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนๆในวงการ
า ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องมาปรับและบริหารเสน่ห์ให้กับตัวเองก็คือ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องกลิ่นก็คือ Madame fin เนี่ยพี่ต้องบอกเลยตรงๆเลยว่า
อืม
ค่ะ
พี่ได้เจอน้ำหอม Madame fin โดยบังเอิญมีดาราไปมา
อ๋อ
talk ในรายการที่พี่แบบว่าพี่เป็นพิธีกรอยู่
ค่ะ อื
อืมค่ะ
แล้วก็เห็นนี่เข้ามาเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่
ม
อืม
แต่คู่เราเริ่มงองแงงงองแงงนะวันนั้นเหมือนไม่ค่อยสวีทกันเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
ก็เลยจัด
จัดอะไรคะจัดอะไรคะแม่
อืมจัดอะไรคะ
ก็หมายถึงว่า
จัดความหอมสัก
ก็ จัดความ
อ๋อ
หน่อย
หอมเลย
เอ
เข้าบ้านวัน
เออ
อ
แรกก็โอ้
ค่ะ
เซอร์ไพรส์
ว้าว
ผู้ชายเซอร์ไพรส์มากว่าเฮ้ย you
เหรอคะ
อืม
ไปทำอะไรมา
เออ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นอะไรคือต้องยอมรับนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากมีแฟนฝรั่ง
อืม
ค่ะ
เรื่องกลิ่นเรื่องความหอมพวกนี้สำคัญมากฝรั่งเขาจะชอบอะไรที่แบบว่า
อืม ค่ะ
สดชื่น
อ๋อ
สดชื่นแล้วก็กลิ่นไม่จำเจ
ไม่ ไม่
อ่
ไม่
ฉุนจน
า
ซ้ำซาก
เกินไปด้วยใช่ไหมเอา
ต้องบอกว่า Madame fin เนี่ยนะคะที่พี่สุเลือก
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทย
อืม ค่ะ
อืม
เป็นความภาคภูมิใจไม่รู้สิเราใช้น้ำหอมของคนไทยแล้วเรารู้สึกว่าอุดหนุนคนไทยด้วยกันแล้วเรารู้สึก happy
อืม อา
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญคุณภาพไม่ได้ต่างจากต่างประเทศหรือ counter brand เลย
อื
ค่ะ
ม
นะเป็นหัวน้ำหอมที่มาจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญคือกลิ่นของมันเนี่ยนะคะ ได้รับการรับรองจากสมาคมน้ำหอมนานาชาติอิฟลาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
โอ้
ซึ่งกลิ่นไม่มีซ้ำกับใคร
โอ้
เพราะถ้าซ้ำเนี่ยไม่มีเขาไม่มีทางออกใบรับรองให้เลย
อ๋อ ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะน้ำหอม Madame fin เนี่ยกลิ่นเฉพาะตัวมากโดยเฉพาะ
อืม
อืม
ไม่ว่าหนูจะใช้กลิ่นนี้
ค่ะ
ค่ะ
หรือกลิ่นนี้หรือกลิ่นนี้ผสมผสาน
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
กัน
อ๋อ
หรือเราจะฉีดกลิ่นเดียวกัน
ค่ะ
อืม
กลิ่นตัวหนูมันก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
อา คือถ้าเกิดว่าฉีดกับหนูก็จะเป็นกลิ่นหนึ่งฉีดกับคุณขวัญก็เป็นกลิ่นหนึ่ง
ใช่ค่ะ สมมุติว่าฟินอินแบล็กหนู
ค่ะ
ค่ะ
ฉีดและพี่ฉีด
ค่ะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพราะอะไรคะ
ก็มันจะผสมกับกลิ่นตัวของหนูแล้วมันจะเป็นเอกลักษณ์เอง
อ๋อแปลว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยใครฉีดก็จะมีเอกลักษณ์ในสไตล์ของตัวเองโอ้
นะคะ ใช่ไม่ซ้ำกันรับรองว่ากลิ่นเนี่ยไม่มีไปทับลายใครแน่นอน
อ
เป็นกลิ่นของคุณ
อ๋อ
า
เอง
สามีดมไม่ผิดจำไม่ผิด
ค่ะ
จำไม่ผิด
แน่นอน
ไม่ผิดนะคะ
คนเดิมแน่นอน
เออค่ะ
ควอเตอร์ชอบมากตรงนี้
<laughs> ค่ะ
เพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเมื่อก่อนพี่เคยใช้น้ำหอม counter brand ซึ่งพอฉีดปุ๊บ
ค่ะ
ออกไปเดิน
แป๊บเดียว
ช้อปปิ้งแป๊บเดียวก็
จ้ะ
ไปเจอคนนี้กลิ่นเหมือนกันกับ you นี่หว่านี่ก็
เฮ้ยซ้ำอืม
เออ
มันก็เลยรู้สึกไม่พิเศษเข้าใจไหมคะ
เอ๊ะ
ค่ะ
กลิ่นใครกันแน่
เออแล้ว
นะคะ
อืม
ทีนี้
ถามพี่สุนิดนึงค่ะแล้วกลิ่นติดนานขนาดไหนคะเนี่ย
ค่ะ เออ
น้ำหอม Madame fin 12 ชั่วโมงการันตีเลยค่ะ
12 ชั่วโมง
ทำงานนี่นะคะ
ติด 12
12 ชั่วโมงเลย
โอ้โฮ
รับรองได้แล้ว
เคาน์เตอร์
ค่ะ
หลังจากนั้นหนูจะเติมก็ได้หรือไม่เติมก็ได้
แบรนด์
อืม
บางคนนี่บางทีนะ พี่ไม่ได้เติมนะบางวันน่ะอยู่นานเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าน้ำหอม Madame fin คุณสามารถ mix
ฮะ
ใช้ผสมกันไปผสมกันมาได้เลย
อืม
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ย น้ำหอม3กลิ่นนี้ผสมกันไปมานะคะจะได้ทั้งหมด7กลิ่น
ค่ะ อื
7 กลิ่น
7 กลิ่น
ม
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ3สมมุติว่าซื้อ3กลิ่น
ม
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เท่ากับคุณมีน้ำหอม7ขวดเลย
อ๋อเอา
โอ้โฮ
7 กลิ่นเลย
ไปผสมกันเองที่บ้านได้
นะคะ
คือสามารถเอา
คุ้มจริง
ผสมอันนี้สลับอันนี้ฉีดผสมกันก็จะได้เป็นกลิ่นใหม่เรื่อย
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะโปรพิเศษของพี่ก็
ๆอ๋อค่ะ
ๆค่ะ
คือมันจะพิเศษมากๆบอกเลยนะคะน้ำหอมมาดามฟิน2ขวด
อืม ค่ะ
อืม
ปกติราคา 3,000 บาท
จ้ะ
อืม
วันนี้เฉพาะในรายการ
ค่ะ
อืม
บันเทิงไทยรัฐนะคะ
ค่ะ
ซื้อ2ขวดนี้พี่สุแถมน้ำหอมฟรีให้อีก1 ขวด
ฮะ
โอ้โฮดีมากเลยค่ะพี่
แถมฟรีให้อีก1ขวดเลยนะคะเท่ากับ3ขวดเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
พี่แถมโลชั่นน้ำหอม
โอ้
โลชั่นดอกไม้อีก
ค่ะ
อืม
2หลอดด้วยกันนะคะเป็นโลชั่นดอกไม้ซึ่งหอมมากมันพิเศษมากๆที่บอกพิเศษเพราะอะไรคะ
อืม ค่ะ
ถ้าคุณทาโลชั่น2กลิ่นนี้นะคะทาแล้วแล้วคุณตามด้วยน้ำหอม 3กลิ่นนี้
ค่ะ น้ำหอม ค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วเท่ากับคุณจะได้น้ำเหมือนกับมีน้ำหอมทั้งหมด25กลิ่น
โอ้โ
โอ้โ
นี่คือความ
ฮ
ฮ
พิเศษของมันสามารถ mix กันไป mix กันมา mix
คือ ผสมกันได้หมด
เดี๋ยว
กันไป mix
เลย
ก่อนนะครีมทาไปแล้วปุ๊บฉีดน้ำหอม
กันมา
กลิ่นอื่นทับได้
ตามปั๊บก็เป็นอีกกลิ่นก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลย
เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเป็นอีกกลิ่นหนึ่งหรือว่าจะฉีดน้ำหอมกับน้ำหอมก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
โอ้โฮ
อุ๊ย
โอ้โฮ
จะฉีดอันนี้
Amazing มากค่ะ สลับไขว้ไปไขว้มา
สลับกันไปสลับกันมาเท่ากับคุณมีน้ำหอมทั้งหมด25กลิ่น
แปลว่าคุณจะไม่จำเจเลย
เพราะฉะนั้นมันคุ้มเกินคุ้มนะคะรีบโทรเลยนะคะโปรนี้พิเศษมากๆ
คุ้มมากค่ะ ค่ะ
02 030 0033 ย้ำนะคะ
ค่ะ
02 030 0033 หรือ Line แอดมีแอดนะคะมีเครื่องหมายแอดข้างหน้าฟิน
ค่ะ
อืม
56นะคะ
ค่ะ
อืม
แอดฟิน
ค่ะคุณแม่
56 รีบๆนะคะทั้งหมดเท่ากับได้5 ชิ้น
5 ชิ้นจ่าย
อืม
5ชิ้นนี่ปกติราคา
เท่าไรคะ
6,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาท
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ค่ะ
1,990 บาทเรียกว่าซื้อชุดนี้ใช้กันได้ทั้งครอบครัวแล้วไม่มีซ้ำกันเลย
ใช้ทั้งครอบครัว
อา
ค่ะ
เท่ากับคุณมีน้ำหอมทั้งหมด
อื้อฮื
25 กลิ่นนะคะ
เออ
อ
ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยดาราไม่ใช้เยอะขนาดนี้พี่บอก
เห็นเขาใช้
เออ
เลย
กันทั้งเกือบทั้งวงการมีใคร
ใช่
โอ้โหแล้ว
บ้างคะพี่
ค่ะ
ตัวเบ้งๆนึงนะเอาพูดภาษาบ้านๆนะตัวเบ้งๆเลย
เออ จ้ะ เออ
นี่นะคะ
โอ้พี่แดนแพตตี
น้องแด้นกับแฟนเขาน้องแดนกับแฟนเขานะ
อืม
น่ารักม
คะ
ค่ะ
าก
แล้วก็จะมีนี่ค่ะน้องแมทธิวกับน้องลิ
อ๋อ
ลีเดีย
ค่
เดีย
ด้วย
ะ
นะคะ
ค่ะ
โอ้โฮนี่ๆๆคุณนิวเคลียร์แซ
อันนี้คุณเพชรจ้ากับคุณนิวเคลียร์
อา
นะคะนี่พี่อ้ำกับพี่นัทนะน่ารัก
่บคู่นี้ อ๋อ โอ้โฮทั่ววงการ
นะคะนี่ล่าสุดถึงพี่แซมเห็นไหมคะ
โอ้โฮเสน่ห์มากคนนี้
หนุ่มคนนี้
อือฮึ
กาลเวลาผ่านไปก็ยังคงทรงเสน่ห์
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ
ค่
ค่
นะคะ
ะ
ะ
นี่น้องกวางเห็นไหมคะ
อา
เออ
ดูดิแต่ละคนนี่น้องพุ้นน้องจุ๋ยนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
น้อง น้อง
อืม
นี่นะ
โดมน้องเม
มาหลายคน
มีโดมด้วย
ทันนะคะ
มาก
คือดาราใช้เยอะมากจนที่แบบ
โอ้โฮ ค่ะ
ใช้เยอะมากค่ะ
ว่าจำไม่หวาดไม่ไหว
เอา
ใช
จริงๆ
จริงๆเยอะมากเลยตอนเนี้ยมองอยู่แล้วแบบโอ้โฮใครบ้างเนี่ยทั้ง
่
เออ
วงการไปหมดแล้ว
แต่แต่ละคนมีเสน่ห์ทั้งนั้นเลยนะที่
ค่ะ
เอาอย่าง
จริง
ใช้อะ
นี้ดีกว่าพี่ว่าพี่ให้แง่คิดแค่นี้คือดาราทั้งหมดเนี่ยเขามีชื่อเสียงในวงการ
ค่ะ อืม
อืม
กว่าเขาจะมีชื่อเสียงได้ขนาดนี้เขาต้อง
ค่ะ
ค่ะ
สร้างแล้วก็เหนื่อยแค่ไหน
ใช
อืม่
วันหนึ่งเขามา
เจอ
อืม
เจอ
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
น้ำหอมแล้วเขามาพูดบอกต่อเขาไม่กล้าที่จะมาโกหกแน่นอนอย่างตัวพี่เองก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ เอาอย่างงี้ค่ะพี่สุค่ะ ขอ นิดหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องไปสกรีนอะไรแน่นอนนะคะมัน
อืม
มันรับรองได้ confirm อยู่แล้ว
มัน confirm อยู่แล้วรับรองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้หนูอยากให้พี่สุย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งหลายๆคนติดตามอยู่สนใจล่ะ
นะคะ ค่ะ น้ำหอม2ขวดนี้นะคะปกติ
ค่ะ
3,000 บาทวันนี้ สั่งซื้อในรายการบันเทิงไทยรัฐพี่แถมให้ฟรีอีก1ขวดนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ในราคา 1,990 บาทนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะเอาโลชั่นไปอีก2กลิ่นเลย
อืม
อืม
โลชั่นดอกไม้หอมมากๆ
ค่ะ
mix กันทั้งน้ำหอมทั้งโลชั่นได้ทั้งหมด25กลิ่นเพราะฉะนั้นโทรเลยนะคะที่
ค่ะ
02 030 0033 ย้ำค่ะ 02 030 0033 หรือ Line แอดมีเครื่องหมายแอดข้างหน้านะคะ
ค่ะ
FIN ฟิน56ค่ะ
หรือสแกน QR code ด้านล่างนี้ได้เลยคุณผู้ชมคือราคานี้ปกติซื้อน้ำหอมทั่วไปขวดหนึ่งยังไม่ได้เลยนะแต่วันนี้คุณได้ไปยกเซตทั้งหมด
จ้า ค่ะ ราคากันเองมากนะคะมาตรฐานระดับโลกนะบอกก่อนนะคะ
5 ชิ้นน่ะ ค่
พี่
ค่ะ
ะ
ตั๊กพี่ไฮพี่สุเป็นพรีเซนเตอร์ของ
อื ม
น้ำหอมมาดามฟินด้วยนะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
โอ้โหตัวแม่ ค่ะ
1,990 บาทถูกมากคุ้มมากค่ะชุดยกใช้กันได้ทั้งครอบครัว
ค่ะ ใช้ได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ไม่จำเจด้วยย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ 02 030 0033 นะคะ 02 030 0033 ใครอยากมีแฟนฝรั่ง <laughs> ต้องใช้นะเรื่องกลิ่นนี่สำคัญ
อา
เอาจริงๆ
มากฝรั่งก็
ใช่
หนูสั่ง
ชอบ
ค่ะ
เลยได้ไหมคะแม่
แหมคุณใบตองคุณก็พุ่งแรงไปมาสั่งโปรนี้ดีกว่านี่ได้5ชิ้นนะจ๊ะ
ค่ะ
5 ชิ้น
ปกตินะ 6,000 บาทค่ะตอนนี้นี่เหลือ 1,990 บาท
อ่ะงั้นรีบๆคุณผู้ชมอย่ารอช้า
จ้า
add ไลน์มาก็ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
@fin56 ค่
หรือ
ค่
ะ
เบอร์นะคะ 02 030 0033 จ้า
ะ เอออยากหอมให้คนข้างๆหลงก็โทรมานะคะวันนี้ขอบคุณพี่
ค่ะ
ค่ะ
สุมาก
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เคล็ด
มาก
ค่ะ
ลับนะคะคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้เรา3 คนนะคะต้องลาไปก่อนนะคะพร้อมกลิ่นหอมๆจากมาดามฟินสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ